สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำน้ำพริก กะปิปลาทูหรือว่าน้ำพริกปลาทูหรือว่าบางคนก็เรียกว่าน้ำพริกกะปิเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกแน่นอนต้องมีคนทำ แล้วก็นี่มีพริกสวนนะคะ มีพริกสวนกับพริกอันนี้เราเรียกว่าอะไรอะ พริกจินดาหรืออะไรเราไม่รู้นะแล้วก็มีกระเทียมปอกแล้วนะคะ แล้วก็มีกุ้ง แห้งเนาะ อันนี้เป็นน้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีน้ำมะนาว แล้วก็มีมะม่วงเอาไว้โรยหน้า คือใครจะโรยไม่โรยก็แล้วแต่นะ แล้วก็มีกะปิอันนี้เราเอาไปแบบว่า ผัดแป๊บหนึ่งให้มันสุกแล้วนะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวไปดูเครื่องเคียงกัน เครื่องเคียงนะคะ เราก็จะทำชะอม ทอดไข่เนาะ เอ้ย ทอดไข่ชะอมหรือชะอมทอดไข่ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ มะเขือยาวชุบ ไข่ทอด แล้วก็มี เขาเรียกอะไร มีแตงกวาเนาะ แล้วมันก็มีไข่ไก่ แล้วก็อันนี้เราใช้เป็นปลาสลิดเนาะ เพราะเราไม่มีปลาทู มาเริ่มทำกันดีกว่า ไม่รู้จะทำจบในคลิปเดียวหรือเปล่านะ ถ้าสมมติ คลิปนี้ทำแต่น้ำพริก คลิปหน้าค่อยทำเครื่องเคียง ตามไปดูด้วยนะ ไปลองทำน้ำพริกกะปิปลาทูทอดหรือน้ำพริกกะปิกันเลยนี่แหละ กะปิไปเลย อันดับแรก นะคะ แต่ก่อนก็คือตอนเด็กๆเนี่ยจะต้องตำ <laughs> เพราะว่าพ่อแม่จะให้ต้องตำ ตำ ตำ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าที่บ้านมีเครื่องปั่นทำไมก็ต้องตำ เพราะว่า พ่อกับแม่บอกว่าตำมันอร่อยกว่า แต่เรามาทำที่บ้านของเราเอง แต่เราก็จะประหยัดเวลานิดนึงนะคะ โดยการที่แบบว่า ใส่พริก นะ ใส่พริก ใส่พริกนะคะ แล้วก็ ใส่ กระเทียม เพราะอันนี้มันตำแหลกยาก ไอ้ที่มันตำ แหลกง่ายอ่ะ เราค่อยตำเอง อันนี้มันเนี่ย แล้วก็กุ้งเนี่ย มันแหลกยาก เราก็จะเอาไปทำการ ปั่นเพื่อทุ่นแรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็คือที่ปั่นเสร็จแล้ว กินพริกแบบ นี่ก็ เหมือนกันเลย เหมือนกับที่เราตำเลย ประมาณแบบว่า ถ้าเราตำคงใช้เวลาสักประมาณ สักแบบ สัก 15 ถึง 20 นาทีปั่นใช้ ปึ๊ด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  <laughs> แล้วเราก็เอาอันนี้นะคะ เนี่ยมาใส่ครก ใส่ครกไปเลย ประหยัดเวลามาก นี่เดี๋ยวให้ดูใส่ไปในครกแล้วจะเป็นไง นี่ใส่ไปในครกก็เป็นอย่างนี้นะคะ เหมือนแบบว่าเราตำมาแล้วสัก15 นาที ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะใส่กะปินะคะอันนี้เป็นกะปิที่ แล้วแต่บ้านนะคะ อันนี้เราจะใช้กะปิที่แบบว่าเป็นออกจะเป็นตัว ไม่ได้เละมากแต่เราก็คือว่าเอาไป ไอ้นั่นเราแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวขออนุญาตตำแป๊บหนึ่งนะนี่อันนี้ก็ตำเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันสิเป็นไง ตำเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ต่อไปเราก็จะใส่ไอ้ น้ำตาล นี่น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยนะคะ ก็คือว่า ปรุงตามใจเราเลยนะ แต่ก็คือว่าเราเป็นคนชอบแบบเปรี้ยวๆหวานๆเราก็จะ ใส่ไปสักครึ่งนึงก่อน นี่มาชิมนี้รสชาติเป็นไง ว่าออกหวาน ก็เผ็ด เราต้อง ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปอีก ใส่น้ำมะนาวลงไปให้หมดเลยนะ แล้วก็ ใส่น้ำปลาไปสัก2 ช้อนดีกว่า1 ช้อน โอเค2 ช้อน เดี๋ยว ลองคลุกใหม่ก่อน มันเผ็ดนะ เราไม่คิดว่าพริกอะไรมันจะเผ็ดขนาดนี้เราก็ว่า ใส่แค่นิดเดียวนะ แต่ไม่ต้องแต่ถ้าใครไม่ใส่มะม่วงก็ทำให้มันเปรี้ยวได้เลยนะแต่ถ้าสมมติใครจะแบบว่า เอามะม่วงโรยหน้าก็ ยังเขาเรียกอะไรยังไอ้ น้ำมะนาวนิดนึงชิมรอบใหม่ เราขอใส่โอ้มันยังเผ็ดอยู่อะ เราขอใส่เอง ไอ้น้ำตาลปี๊บนิดนึงได้ไหมมัน เผ็ดอะ พริกมันเผ็ดอะ ได้นะ อ่ะใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วแล้วก็ ชิมรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย เปรี้ยวหวานแล้วก็ เดี๋ยว โรยมะม่วงนิดนึงก็ น่าจะโอเคแต่ก็ยังเผ็ดอยู่ อ่ะ เราไป เทใส่จานกัน ไปเทใส่ถ้วย นี่ก็ชิมออกมาเรียบร้อยรสชาติ ที่เรา โอเคแล้ว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาโรย อันนี้มะม่วงนะคะ คือ เราใช้เป็นมะม่วงไอ้น้ำดอกไม้ ดิบเนาะเพราะว่ามัน ตัดแบบเปรี้ยวๆอร่อยคลุกอร่อยนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็เป็นน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ถ้าใครทำเยอะเนี่ยอย่างเราทำเยอะเราก็จะตักใส่ถ้วยเวลากินเนาะแล้วก็ โรยไอ้อันนี้สำหรับถ้วยนะ ชอบโรยก็โรยไป เดี๋ยว แล้วถ้าไอ้ที่เรายังไม่กินนะคะ เราก็ เก็บใส่ แช่ตู้เย็นไว้เก็บใส่ไอ้นั้นไว้ก่อน นี่เก็บใส่ไอ้ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วถ้าเราจะกินนะคะ เราค่อยมา ทำมะม่วงโรยหน้ามันอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นน้ำพริกกะปิของเรา อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะมันเป็น น้ำพริกกะปิหรือใครเรียกว่าน้ำพริกปลาทูกะปิเอ้ย น้ำพริกกะปิปลาทูทอดหรือว่าใครเรียกน้ำพริกกะปิปลาทูเนาะก็คือว่าอันนี้เสร็จแล้วแต่คลิปนี้คงจะทำเครื่องเคียงมันไม่ทันเดี๋ยว ตามดูคลิปหน้าว่าเครื่องเคียงเขามีอะไรบ้าง